ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้ EP 40-66 ในวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ กราบสวัสดีท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ FC ผู้น่ารักที่ให้เกียรติติดตาม กดไลค์ กดติดตาม อยู่ตลอดค่ะ แล้วก็ เขียนข้อความทักทายกันโดยตลอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างอรัญ อินเย็น สรรสร้างงานออกมาสู่สายตาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านลูกค้านะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็อุดหนุนซื้อสินค้าไปใช้โดยตลอดนะคะ วันนี้ ไม่รู้ว่าช่างอรัญจะนำเสนอเล่มไหนนะคะ แต่ดิฉันก็ ถ่ายบนโต๊ะนี้ให้หมดไปก่อน เพราะว่าเผื่อท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอมานะคะ ทักแชททักไลน์ มาได้เลยนะคะโอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพรีเซนเตอร์ของดิฉันค่ะ
มาแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่างอรัญค่ะ
วันนี้
วันนี้เสนอเล่มไหนดีคะช่างอรัญ
ที่จริงอ่ะมัน ไม่มีนะหรอกมันเป็นงานเก่าแล้วแหละแต่เพิ่งทำเสร็จใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
อะไรเนี่ยงานเก่าแล้วทำเสร็จใหม่คืออะไรคะ
<laughs> งานเก่าแล้วทำเสร็จใหม่เอี่ยมเลยครับ
ตีใบทิ้งไว้เหรอคะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าด้ามไม่ได้
ครับผม ยังไม่ได้เข้าด้ามไม่ได้
แต่งเจียรูปทรงเนี่ยเหรอคะอ๋อ
แปลงเจียครับผม นี่เรียกว่าทรงปลาไหลเนาะ
ค่ะ
ปลาไหลใครจะเรียก
ทรงใบรวงข้าว
ไม่ลงข้าวก็ได้ปลาไหลก็ได้แล้วแต่หัวมัน
ค่ะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันค่ะ
ครับ ก็ อันนี้วัสดุเหล็กแหนบนะครับ วัสดุเหล็กแหนบ ใบมีด ความยาวที่12นิ้ว
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ทำกี่เล่มคะเนี่ยที่จะเสนอ
ทำ2 เล่มครับทำ2เล่ม
อ๋อ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
มี 2เล่มเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ใบกว้าง2นิ้ว
ค่ะ
เล่มนี้สันหนา5มิล
ค่ะ
นะครับ ด้าม7นิ้วนะครับตรงนี้ด้าม7นิ้ว
ค่ะ
น้ำหนักที่570กรัม
ช่างอรัญอย่าลืมหมุนหมุนหมุนโชว์ก่อนนะคะ
สวยครับเล่มนี้สวย
ก่อนที่จะวางนะคะ
เล่มนี้ทำคัดพิเศษ
โอ้ทำไมเนียนจังเลยคะ
คัดพิเศษไงครับคัดพิเศษ
ผิวมีดนะคะ ไม่ใช่ผิวช่างอรัญนะคะ
ไหนมันเนียนกันแหละ
อะไรคะ
ลองจับดูไหม
ดิฉันว่าน้ำหนักเหมาะแล้วก็น่าจะฟันเหมาะนะคะ
นะ ครับ
ทดสอบให้ทั้งสองเล่มไหมคะ
อันนี้เหรอสองเล่มเลยก็ได้ครับ
อ๋อ หรือว่าสุ่มเอา
ไม่สองเล่มก็ได้
คืออย่างนี้ค่ะ ท่านลูกค้าคะ
นี่เล่มที่สองครับ
ถ้าทดสอบทุกเล่มเนี่ยวิดีโอยาวเกินนะคะ
ครับ
แล้วอัปโหลดยากมากๆเลยค่ะ
นะฮะ
นี่เล่มที่สองนะคะ
ครับ
เท่ากันเหรอคะ
เท่ากันครับเท่ากัน
อ๋อค่ะ
เล่มที่สองความยาว12นิ้ว นะครับ12 นิ้วเท่ากันนะครับ
ค่ะ
ใบก็2 นิ้วนะฮะ
ค่ะ
สัน5 มิลด้าม7 นิ้วนะครับ
ค่ะ
น้ำหนัก
น้ำหนักเท่ากันหรือเปล่า เมื่อกี้570ค่ะ
ตัวนี้จะเบากว่านิดนึง
นิดนึง
มันจะเป๊ะไม่ได้หรอกครับมันน้ำหนักมันจะเป๊ะไม่ได้
ค่ะ ใช่เราลองทำเป็นเหมือนดาบคู่สิคะ ทำท่าสิคะ ทำท่า
เดี๋ยวทำไงอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้สิคะ
เนี่ย
โอ้ ก็ทำเป็นกากบาทสิคะ
อ๋ออย่างเงี้ย โอ้
อย่างนั้นสิคะ
หรือว่าใครเหมาคู่ครับ
นั่นน่ะสิคะ ช่างรันขายที่เท่าไหร่คะเนี่ย
670 บาท
170 บาทนะคะค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก20 บาท
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวทดสอบอ๋อพอดีว่าลืม
ค่ะ
มีเล่มนี้นะฮะที่ รีวิวออกไปเมื่อ EP ที่แล้ว
อ๋อ
ลูกค้าสั่งมาและเรียบร้อยแล้วครับติดเรียบร้อยขอทดสอบเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ลูกค้านะครับ
แต่ไม่ต้องไปฟันเสาบ้านใช่ไหมคะ
ลูกค้าบอกให้ฟันเสาบ้านนะครับพอดีบ้านเหลือเสาเดียว
เพราะ อ๋อ ค่ะ นอกนั้นเป็นเสาปูนหมดใช่ไหมคะ
บ้านเหลือเสาเดียว นอกนั้นเป็นเสาปูนฟันออกก็เดี๋ยวไม่มีที่ฟันครับ
<laughs>
แต่เดี๋ยวไม่มีที่เอาอะไรมาค้ำ
แล้วก็อะไรนะคะ
อันนี้เอาไงดีเอาเล่มเดียว
เอาเล่ม
เอาเล่มเดียวก็ได้ละ
ค่ะ พอละ
เอาตรงนี้
เดี๋ยวดิฉันจะต้องไปอยู่ข้างหน้าค่ะ
วันนี้มา ต้องย้ายพื้นที่ครับเพราะว่า
มันจะย้อนแสงไหมคะได้ละ
ใน ตรงนู้นมันเปียกนะครับ
ฝนตก
ตรงนู้นเปียกฝนตก
ช่างอรัญเอาปลาลังก่อนไหมคะ
เอาไหนก่อนครับ
เผื่อท่านลูกค้าที่เป็นเจ้าของรอคอยวิดีโอค่ะ
อ๋อเหรอ ได้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวสองเล่มนั้นก็ไอ้ที่เป็นรวงข้าวนะก็ ช่างอรัญเอาเล่มอะไรมาทดสอบค่าของรวงข้าวเนี่ย
เล่มหนึ่ง
เล่มที่1นะคะค่ะ
ครับ
โอเค นี่ปลาลังนะคะ
มาลังนะครับ
เล่มก่อนนั้นที่ดิฉันขายเป็นนาทีทอง 1,550 นั้นช่างอรัญ
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว อันนี้ทำใหม่นะคะ
อันนี้เล่มที่สองนะครับ
อ๋อ แต่ว่าคุณลูกค้าขอให้รีวิวให้
นี่คือเล่มที่สอง ครับ
ค่ะ
น้ำหนักเบาครับตัวนี้ เบาดี
ถ้ามีดเบานี่จะฟันดีไหมคะ
แต่แรงฟันได้ดี ฟันได้ดีมันมี มันเป็นมีดฟันเฉพาะเนี่ยมันมีมีดฟันโดยเฉพาะ
อ๋อ มันอยู่ที่ทรงมีดด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ตาไม้นะครับที่ผมฟันเนี่ย นี่เป็น ฟังเสียงครับ เนี่ยนี่เป็นตาไม้นะครับเนี่ย
ฟังเสียงความแน่นนะคะ ค่ะ ล้มไม้ได้เป็นต้นๆเลยใช่ไหมคะถ้ามีแรงฟันนะคะ
ครับผม นี่ครับความคมหวานยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ
ไม่สะดุดนะคะ
ไม่มีสะดุด
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ท่านลูกค้าที่จะรับเล่มนี้ไปก็จะได้ชื่นใจ
นะครับ นะฮะชื่นใจได้เลยครับ
นะคะสบายใจค่ะ
คราวนี้ก็เล่มนึง
ไป ที่ รวงข้าวเนี่ยนะคะ เล่มที่1เนี่ยนะคะ
อันนี้เล่มที่หนึ่ง
ค่ะ ตัวนี้ก็670ฟันหนักได้นะคะ
หนักได้เลยจัดหนัก
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ นี่
เอานี้แหละ นี่
โอ้ย โอ้โห
พอครับใกล้มือละ
สบายเลย ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปโดนเส้นมือนิ้วมือ
นะครับ
ก็ยังคมเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
หายห่วงครับดูครับดูครับดูครับมันลื่นปื๊ดนะ
อ๋อค่ะ แล้วเดี๋ยวดูความแตกร้าวมีหรือเปล่านะคะ
ไม่มีครับ
ไม่บิน ไม่แตกไม่ร้าว
ไม่บิน
หมุนช้าๆค่ะ โอเคเลยค่ะ
ครับอีกเล่มเหรอ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจก็เพิ่มได้
อ๋อสอง ท่านไหนสนใจก็ ทักมาได้เลย
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้
670 บาท อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe
ติดตาม
ติดตาม
ค่ะ
แล้วท่าน
ไม่งั้นจะพลาด
จะได้ของดีจากผม <laughs>
โอกาสดีๆ ค่ะ สำหรับ EP 40-66 ในวันนี้ก็ต้อง
ก็
ลาไปก่อนค่ะ
ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ